ครับ
ส่วนที่สอง ต่อไป ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะมึง เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ตัวเชื่อมแล้วกันเขาเรียกว่าตัวอะไรวะกูบอกว่าตัวอะไรวะ เออตัวกระจัว ตัวเชื่อมตัวเชื่อม อ๋อตัวเกริ่นตัวเกริ่น ต่อไป ตัวที่หนึ่ง ย้อนตัวที่หนึ่ง หัวตัวสอง เนื้อตัวที่สอง เชื่อมตัวที่สาม หัวตัวที่สาม เนื้อตัวที่สาม ย้อนตัวที่สี่ หัวตัวที่สี่ เนื้อตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ถ้าเกิดจะย้อนต้องตีหัวสองรอบ